โอเคนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ แล้วก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft กันแล้วนะฮะ ซึ่งเกมนี้ผมขอบอกเลยว่าคุณผู้ชมน่าจะไม่สนุกอะเพราะว่าเราเล่นไปแล้วไงเนี่ย ซึ่งที่เห็นอยู่นี่ ไม่ใช่บ้านผมนะฮะ นี่ เนี่ยแล้วเรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วย เอานอนเลยเหรอ เฮ้ย เข้าเกมมาก็นอนเลยวัดโถ เออนอนก็ได้ หยุด หยุดนอนนะตื่น <laughs> หยุดตอนนี้ ผิดนอนแล้ว โอเคนะฮะตื่น นี่แล้วนี่คือฟาร์มสัตว์ของผม ในเทคนิคนี้ท่านผู้ชมสามารถไปใช้ได้นี่ แล้วพอจะแล้วพอจะออกก็ทำอย่างนี้ อู้ไข่สองฟองช่างดีจังเลย อู้ไก่เกิดด้วย โอ้ไม่แม่ไก่ โอเคเราไปดูที่อื่นกัน อู้นี่มันเจ้าไก่น้อย นี่นะบ้านแขกรับเชิญพิเศษ ช่างใหญ่เหลือเกิน เออพิมพ์อะไรสักหน่อยสิแขกรับเชิญแขกรับเชิญพิเศษ <laughs> ทำไม <laughs> ทำไม สวัสดีท่านผู้ชมนะ เนี่ยเป็นไงรองเท้าหนังโอ้รองเท้าหนังจะแตกแล้ว อุตส่าห์ซื้อมาตั้งนาน ใช่ไหม <laughs> ทำไมยืนนิ่ง เอออะไรเนี่ย ไปชมบ้านสิ <laughs> เออก็ได้ก็ได้เดี๋ยวมาเริ่มชมตั้งแต่หน้าบ้านเลยแล้วกันในนี้หลังบ้านนะฮะ นี่หน้าบ้าน จะสังเกตได้ว่าหน้าบ้านนั้นมีเออหรือว่าเต่าอยู่ซึ่งเต่ามันหายไปแล้ว ซึ่งถ้าเข้ามาด้านในเนี่ยจะเจอห้องเก็บของนะนี่ นี่เป็นยังไง นี่แล้วก็ฟาร์มข้าวสุด epic ที่ไม่ได้เก็บมาเป็นเดือนนะฮะ เพราะว่าอาหารเยอะมากดูดิ เบอร์รี่กี่กองก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วเราก็มีนอนด้วย นี่นอนนอนนอนอืม เรือดำน้ำ ใช่ไหมนอนนอนขอขี่หน่อย แต่ไม่ขี่ไม่ได้อะ และนี่ก็คือฟาร์มสัตว์นะฮะ อันนี้แกะ หมู แล้วก็ไก่ ไก่กอก เอาเอา ปิดประตูขัง เฮ้ยชาวบ้านล่องหน ล่องหนเลยตอนเช้าเนี่ย ไม่เป็นไร เราไปขุดดินกันดีกว่าจะได้สร้างบ้าน ซึ่งช็อตนี้ขุดดินเนี่ยมันจะน่าเบื่อไปหน่อย ซึ่งผมขอข้ามเลยแล้วกัน